สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Permit Deny นั่นเองนะครับผมเกมเกี่ยวกับการสอบสวนคนเข้าออกเมืองนั่นเองนะครับผมเป็นคนที่แบบว่าคอยคัดกรองคนเข้าออกเมืองนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้นะครับผมมี3ภาษาเนาะมีภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษและก็ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้ไม่มีภาษาไทยนั่นเองนะครับผมแนะนำให้สำหรับคนที่พอจะเก่งอังกฤษเรียนใช้แอปแปลภาษาตามคำอธิบายก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้เป็นแนวตัวเกมแบบว่าแนวตั้งนั่นเองนะครับผมเป็นการคัดคนเข้าเมืองนั่นเองนะครับผมจะมีสาวๆแต่ละคนเนี่ยเข้ามาด้านของการตรวจค้นเข้าเมืองนั่นเองนะครับผมนางจะคอยเข้ามาเรื่อยๆจะเป็นเผ่าคนบ้างมีเผ่าเอลฟ์บ้างมีเผ่าปีศาจบ้างเผ่ามังกรบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปนั่นเองนะครับในเรื่องของแฟนตาซีนั่นเองนะครับผมซึ่งเราต้องทำการตรวจค้นทุกคนนั่นเองนะครับผมว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายไหมและก็ด้านของบัตรพาสปอร์ตเนี่ยหมดอายุหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับในด้านของตัวเกมจะมีด้านของพวกยศหรือบรรดาศักดิ์ของเราด้วยนั่นเองเนี่ยผมยิ่งเราแบบว่าเริ่มต้นจากงานแรกๆเนี่ยจากหมู่บ้านเล็กๆเนี่ยผมจะพัฒนาไปเรื่อยเป็นในเมืองในอาณาจักรแล้วก็ใน กรุงโรมอะไรอย่างงี้แบบเมืองใหญ่ๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกครั้งที่เราคัดคนนั่นเองนะครับผมเราก็อาจจะแบบว่าขอตรวจร่างกายหน่อยแบบทำเป็นดูนั่นนี่ถอดนู่นนี่ให้ดูหน่อยอะไรอย่างงี้นั่นเองผมว่าเราต้องตรวจทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเธอว่าเธอมีสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่านั่นเองนะครับผมบางทีอาจจะมีของที่ผิดลักลอบเข้ามาอย่างเงี้ยเธอแบบอยากจะขอโทษแต่อยากจะขอผ่านไปเนี่ยได้หรือเปล่านะครับผมฉันยอมทำทุกอย่างเลยอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมเราก็สามารถที่จะเล่นตลกตุกติกกับนางได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเพราะเรามีอำนาจในตรงนี้ที่จะให้เธอเนี่ยผ่านเข้าไปหรือไม่ให้ผ่านก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งใครสนใจเล่นตัวเกมนี้นะครับผมโหลดที่ Twitter หรือไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับผมเกมที่ 618 นั่นเองนะครับผมตัวเกมมีขนาดไฟล์ประมาณ 20 เมกไม่เยอะมากนั่นเองเนี่ยผมตัวเกมนี้พัฒนามาตั้งแต่ปี 2023 แล้วมั้งน่าจะใช่ไหมครับผมเห็นเขาปล่อยตั้งแต่แบบปี 2023 แล้วปล่อยขายนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยเกมเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเมื่อประมาณวันที่ 13 นี้เองนั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชัน 0.2.2 นั่นเองนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์แล้วหรือยังหรือระหว่างอยู่ระหว่างพัฒนาอยู่กันแน่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนล่าสุดที่เขาประกาศออกมายังมีด้านของการแก้บั๊กแล้วก็อัปเดตจุดต่างๆอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยใครที่เล่นจนจบแล้วหรือว่าไปได้ไกลแค่ไหนก็อย่าลืมเม้นพูดคุยบอกใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับ เรื่องราวของตัวเกมเนี้ยผมเราจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่ามันรับหน้าที่ในการดูแลด้านของคนเข้าเมืองนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นงานแรกของเราที่เรามาทำที่นี่เนาะซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ใหม่ที่แบบด้านของอาณาจักรเนี่ยเขาเพิ่งจะแต่งตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็บังเอิญมาสมัครที่นี่แล้วก็ผ่านได้นั่นเองนะครับผมเพราะเขาไม่ได้ต้องการเอกสารอะไรมากเพราะยังเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นพื้นที่ใหม่แล้วก็เป็นสถานที่ใหม่ที่ไม่ได้เข้มงวดด้านของการคัดคนเข้ามาทำงานตรงนี้นั่นเองครับผมทำให้เราสามารถที่จะมาทำงานตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็จะมีคู่หูที่แบบว่าคอยดูแลหรือว่าตรวจสอบเมืองนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นสาวคนนึงแล้วกันซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าเธอชื่ออะไรนั่นเองนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเอาเป็นว่านายจะเป็นทหารผมฟ้าคนนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมนายจะคอยอยู่ปฏิบัติงานอยู่ข้างๆเรานั่นเองนะครับผมจะคอยรายงานแล้วก็อัปเดตข่าวสารจากรัฐบาลมาให้เราได้ฟังแล้วกันนั่นเองนะครับซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยผมก็ต้องทำการคัดคนนั่นเองนะครับผมดูตรวจดูบัตรเรื่องของพาสปอร์ตเนี่ยมันตรงกันไหมมีขาดมีเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แปะปั๊มเนี่ยผมว่าเราจะให้นางผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้นเองนะครับผมหน้าของตัวเกมเนาะ เรื่องของตัวเกมก็จะมีด้านของ quest ขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองนะผมเป็นในเรื่องของตัวเกมให้เราได้เสพสับเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อย่างเช่นจะมีด้านของในเรื่องของชายทหารคนหนึ่งนี่เองนะครับผมที่ตกหลุมรักด้านของทหารผมสีฟ้าของเรานั่นเองนะครับผมนางเนี่ยเหมือนต้องการ ของประดับเขาเรียกว่ามันอัญมณีสีแดงมั้งเขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยเจอของลักลอบผิดกฎหมายอันนี้มาให้ยึดแล้วก็เอามาให้ผมได้ไหมผมอยากจะเอาของชิ้นเนี้ยไปให้เธอน่ะผมอยากจะสารภาพรักเธอผมแอบชอบเธอมานานแล้วอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ตกลงที่จะยอมรับให้แบบช่วยเขาแล้วกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็ทำการยึดของที่แบบว่าผิดกฎหมายเนี่ยมาได้เนี่ยครับผมเป็นอัญมณีสีแดงที่มันผิดกฎหมายนะครับผมแต่เราก็เอามาให้ทหารคนนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งทหารคนนั้นเนี่ยก็ได้ผลิตเอาสร้อยเนี่ยมาเป็นแบบเป็นสร้อยคอสวยๆงามอัญมณีสีแดงนั่นเองนะครับผมเขาว่ากันว่าถ้าของชิ้นเนี่ยให้คนที่ชอบเนี่ยผมนางจะตกหลุมรักเราแล้วก็ชอบเรานั่นเองนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าให้เอาของชิ้นเนี่ยฝากเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้นได้ไหมคุณทำงานกับเธอบ่อยนี่นาคุณน่าจะมีพอมีเวลาให้เธอบ้างเธอคงจะไม่จับสังเกตเห็นหรอกอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมทางเลยอะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้แล้วกันอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมจนกระทั่งเนี่ยผมเราไปเจอกับสาวผมฟ้าคนนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งนางก็บอกว่าช่วงนี้คุณงานเป็นไงบ้างราบรื่นดีไหมอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับซึ่งนางก็บอกว่าก็เรียบร้อยดีนะอะไรอย่างงี้นะครับผมซึ่งนางก็บอกว่าช่วงนี้เธอคุณดูทำงานเหนื่อยนะสนใจไปกินข้าวด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับซึ่งก็แบบผมก็ เราจะไม่ให้เขารักกันไม่ใช่เหรอทำไมเราอยู่ก็ได้ชวนเธอมากินข้าวเฉยเลยเราก็แต่ว่าตัวละครเรานะก็ตอบรับนางนะครับว่าจะไปกินข้าวด้วยกันนั่นเองนะครับผมแล้วกลายเป็นว่าแล้วเธอก็ถามเราด้วยนะแบบเหมือนเมื่อกี้คุณจะบอกอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยเหมือนคุณจะพูดอะไรสักอย่างคุณมีอะไรจะบอกฉันไหมอะไรอย่างงี้นะครับผมซึ่งเราเนี่ยได้รับภารกิจจากคนนั้นมาใช่ไหมครับผมที่ต้องให้สร้อยเนี่ยกับนางไปใช่ไหมครับผมแต่ตัวละครเราจะบอกไว้ว่า ผมลืมไปแล้วนะว่าต้องทำอะไรน่ะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะงั้นเราไปกินข้าวด้วยกันดีกว่านะซะงั้นเลยนั่นเองครับผมบทสนทนามันขึ้นอย่างนั้นเลยกลายเป็นว่าเราไป NTR มันหรือยังไงกันแน่นะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวละครสาวผมฟ้าคนเนี้ยเหมือนจะชอบเรานิดหน่อยนี่เองนะครับผมเพราะนางชวนเรามากินข้าวแล้วก็งุ้งงิ้งงิ้งนิดนึงนั่นเองนะครับผมและไอ้ทหารคนนั้นน่ะคนที่บอกว่ามันชอบทหารของเราเข้าคนเนี้ยล่ะทำไงล่ะครับผมและแถมมันฝากสร้อยไว้กับเราด้วยแล้วเราก็ยังไม่ได้ให้เธอด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับผมเป็นฉากที่เรา NTR กับนางเหรอหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องราวค่อนข้างที่จะมึนงงกับเหตุการณ์ตรงนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งณปัจจุบันตรงนี้นี่ครับผม quest ของผมคือให้รับจดหมายแนะนำจากชาวบ้านนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะเพราะเขาบอกต้องการชื่อเสียงเนี่ย60เพื่อคำแนะนำนั่นเองนะครับผมแนะนำโปรโมชั่นอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องทำยังไงต้องแบบว่าทำงานไปเรื่อยๆหรอหรือว่าต้องให้นางแบบให้คนผ่านมาในเมืองบ่อยๆหรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจนั่นเองนะครับผมเพราะตัวเกมนี้ผมเล่นมาได้ประมาณ2ชั่วโมงแล้วนั่นเองเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างจะมึนงงกับตัวเกมนี้นิดหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะครับผมแต่ผมจะอธิบายระบบที่ผมพอจะเข้าใจแล้วก็ให้ทุกคนได้พอเล่นได้แล้วกันนั่นเองนะครับผมถ้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับโอเคมาที่ด้านของหน้าแรกก่อนแล้วกันนะตรงนี้เนี่ยผมด้านของตัวเกมจะมีด้านของกระเป๋าของเราตรงนี้นั่นเองนะครับผมไอของพวกนี้เป็นของที่เราสามารถยึดมาได้นั่นเองนะครับผมสามารถเอาของพวกนี้มา ส่ง quest ได้หรือไม่ก็เอาไปขายก็ได้นั่นเองครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยผม equipment นะครับผมตรงนี้คือเรื่องของของที่มันสามารถติดตัวเราได้ อย่างเช่นเรื่องของดอกไม้นี่เป็นการเพิ่มโชคให้เรา หรือนี่เป็นการเพิ่ม EXP ให้เรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมสามารถใส่ได้แค่ 2 ช่องนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนด้านของข้างล่างเนี่ยผมจะเป็นด้านของเขตเมืองนี่เองนะครับผมที่ทุกคนเห็นด้านล่างเนาะซึ่งตอนนี้มันเปิดได้แค่โหมดเดียวก็คือเป็นป้อมปราการชั้นนอกนั่นเองนะครับผมอันนี้จากนั้นก็จะด้านของหมู่บ้านเนี่ยผมแล้วก็ในเมือง แล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยผมแล้วก็ป้อมเนี่ยผมแล้วก็ป้อมปราการนั่นเองเนี่ยผมซึ่งมันจะเป็นแต่ละขั้นเนาะซึ่งเราต้องทำ quest ไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการไต่ระดับของตำแหน่งของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งยิ่งด้านของเมืองลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอกับสาวๆคนใหม่มากขึ้น เจอบุคคลใหม่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมพวกเอลฟ์หรือพวกเผ่าพันธุ์มังกร หรือว่าคนที่แบบชนชั้นสูงเนี่ยมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับก็ต้องพยายามปั้น quest ไปเรื่อยๆแล้วกันนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็นค่าของ ability นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นด้านของ skill ของเรานั่นเองนะครับผมเราสามารถอัพได้ ถ้าใครจะเน้นแบบว่าแนวพัฒนาความสัมพันธ์กับเหล่าคนที่คัดกรองอะไรอย่างนี้นะครับผมด้านของมนต์เสน่ห์หรือว่าเพิ่มความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมแล้วอัพด้านของตรงซ้ายตรงนี้เนาะนั่นเองนะครับผมถ้าจะอัพพวกของแนวแบบว่าเพิ่มยศเพื่อได้เงินมากๆเนี่ยก็อัพตรงกลางนั่นเองนะครับผมเป็นการเพิ่มเกียรติยศแล้วก็ได้ EXP เยอะๆนั่นเองนะครับผมส่วนด้านขวานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะนั่นเองนะครับผมใครจะได้เงินเยอะๆคืออัพตรงขวาตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมมานั้นมี 3 เส้นทางเนาะสามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับส่วน skill point นี้ได้จากอะไรก็คือจากข้างบนนี้เลยครับผมเห็นไหมจะมีหลอดขาวขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมได้มา300/700เนาะถ้ามันเต็ม1หลอดปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มา1 point นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเป็นด้านของ Diary นะครับผม อันนี้เป็นด้านของสาวแต่ละเมืองนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเมือง Agnar นั่นเองนะครับผม ทำให้เราเนี่ยมีสาวประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ยิ่งเราพัฒนาความสัมพันธ์กับสาวมากแค่ไหน คุยด้วยกันหรือให้นางเนี่ยผ่านเข้าเมืองมาบ่อยๆเนี่ยผมจะมีด้านของค่าหัวใจเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม เราก็สามารถจีบสาวพวกนี้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาด้านของ map อันนี้เนี่ยผมก็เป็นด้านของเมือง ซึ่งตอนแรกทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าด้านของเมืองตอนแรกเนี่ยมันไม่มีสักเมืองเลยนั่นเองนะครับผมจะมีแค่ออฟฟิศของเราเท่านั้น เราต้องทำการกดที่ด้านของออฟฟิศนั่นเองนะครับผมแล้วก็เลือกแต่ละที่ได้เลยจะเป็นร้านของร้านค้า หรือร้านบาร์หรือว่าจะเป็นด้านของคุกก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นร้านค้าอะไรอย่างนี้นะหรือไม่ก็ธนาคาร เราสามารถที่จะกดอัปเกรดหรือว่าสร้างตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมกดข้างปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าต้องใช้กี่วันนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมจะอัปเดตเรื่องของธนาคารเนี่ยผมต้องใช้ 4 วันในการอัปเกรดแล้วก็ใช้เงิน 1,000 นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะเป็นการอัปเกรดเมืองให้เมืองเรามันดูใหญ่โตขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจมันเกี่ยวกับชื่อเสียงของเมืองหรือเปล่าแต่มันจะปลดล็อกนี้เนาะด้านขวาเนี่ยถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยก็จะปลดล็อกเรื่องของอันนี้ที่มันเขียวเขียวเขียวนั่นเองนะครับผมคือดอกเบี้ยทิปเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมก็ลองอ่านดูได้เนาะโอเคต่อมาเรื่องของ quest อันนี้นะผมเป็น quest ที่ตัวเกมเนี่ยจะให้มาตลอดตลอดนั่นเองนะครับผมแนะนำให้ทำ quest ตรงเนี้ยบ่อยๆเนาะพยายามอ่านเนาะมันให้ทำอะไรให้แบบว่ารับคน10คนอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็แบบว่าให้แบบว่าเอาของผิดกฎหมายมาหรืออะไรเงี้ยให้ลองอ่านนี้นะครับผมเพื่อในการดำเนินเรื่องต่อไปนั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคตัวเรื่องของ setting อันนี้เลยครับผมอันนี้ key หลักเลยนะครับผม setting นี้เราสามารถที่จะปั๊มเงินได้ด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบว่ามันเก็บเงินยาก EXP ก็ได้ยากเนี่ยตัวเกมนี้เขาสามารถที่จะเสกได้นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมคือเป็นการเสกเงิน 1,000 โกนั่นเองนะครับผมกดปุ๊บเนี่ยเห็นปะเด้งมา 1,000 เลยนั่นเองนะครับผมไม่ต้องไปหา จากการที่แบบว่ารับคนมาหรือทำงานปกติก็ได้เนี่ยผมถ้าขี้เกียจรอเนี่ยก็กดได้เลยนั่นเองครับผมอันนี้ก็เป็นการ skip วันนั่นเองครับผมอันนี้คือ skill point นั่นเองเนี่ยผมก็คือสามารถเพิ่ม skill point นี้ได้นั่นเองครับผมส่วนอันที่2เป็นความเร็วการสนทนาเนาะแล้วก็ความเร็วของเกมเนี่ยผมแล้วก็ reset ภารกิจได้นะครับภารกิจนี้ไม่ผ่านหรือว่าเอ้ยมันยากเกินไปแล้วก็สามารถกด reset ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ reset พวกการ skill พวกของขวัญได้นะผมแล้วก็รับ EXP 1,000 ก็ได้นะผมอันนี้แบบเพิ่มเลยเนี่ยปุ๊บเห็นไหม EXP เต็มเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของเถื่อนนี้นะผมเป็นการแบบว่าเอาของที่ผิดกฎหมายเนี่ยเข้ามาในตัวทั้งหมดนั่นเองครับผมเผื่อใครที่แบบว่าหาไม่เจอหรือมันหานานเกินไปแบบสุ่มมาก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยก็สามารถกดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมหน้าตรงนี้คือหน้าที่แบบว่าเราสามารถเสกกันทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนด้านของ skill อย่างเงี้ยผมได้มา1 point แล้วก็สามารถที่จะอัพได้นั่นเองนะครับผมกดตัวนี้อัพเลยปุ๊บเห็นไหมได้มาแล้ว skill นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคส่วนวิธีการเล่นตัวเกมเนี้ยผมกดไปที่ go to work ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ของตัวการ save เกมเนาะ save เกมมันจะ save auto ทุกวันนั่นเองนะครับผมพอผ่านไปวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยเกมก็จะ save ไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยผมด้านของวันก็คืออยู่ข้างบนนั่นเองเนี่ยผมจะเขียนว่า15 day นั่นเองครับผมก็คือเราทำงานมาแล้ว15 วันนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันว่ามันมีค่ายังไงหรือมองยังไงบ้างแล้วกันนั่นเองนะครับซึ่งหน้าของตัวเกมนี้ผมเราต้องรับคนประมาณ5คนนั่นเองนะครับผมจากด้านบนที่ขึ้นนี้เลยเนาะเป็นรูปคนขาวๆนั่นเองนะครับโอเคไปลองเริ่มทำงานดูแล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคพอมาถึงหน้าตัวเกมนี้เนี่ยผมถ้าใครอยากดูคู่มือหรือว่าวิธีการเล่นเนี่ยผมก็สามารถกดที่หน้าของสมุดตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม workbook นี้นั่นเองครับผมทุกคนสามารถกดอันแรก basic นี้ได้เลยมันก็จะบอกเนี่ยผมว่าวิธีการเล่นแต่ละอันเนี่ยทำอะไรได้บ้างนั่นเองเนี่ยผมซึ่งด้านของอนาคตเนี่ยพอเราเลื่อนขั้นหรือว่าอัปเกรดของยศของเรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะปลดล็อกได้แบบการเล่นที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยผมด้านของวิธีการเล่นเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยผมแนะนำให้เช็คเนี่ยบ่อยๆแล้วกันนั่นเองนะครับผมทุกครั้งที่เราเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรอย่างงี้เนาะเพราะมันจะมีด้านของมินิเกมหรืออะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นด้านของแบบว่า quest ของตัวเกมด้านของเมืองเนาะมีเมืองอะไรบ้างสัญลักษณ์เมืองนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่เมืองแอกนอลนั่นเองนะครับผมคือเมืองนี้เนาะเป็นสัญลักษณ์นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีด้านของ quest ด้วยนั่นเองนะครับผมที่ขึ้นมานี้โอเคส่วนวิธีการเล่นนี้ครับผมทุกคน เราจะสังเกตตรงไหนดีอันแรกก่อนแล้วกันเนาะด้านของเวลาข้างบนนี้นั่นเองครับผมเวลานี้เนาะเวลามันจะหมุนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมต้องถึงตรงเนี้ยเห็นปะทุกคนเห็นเมาส์ผมหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมอยากให้เวลาเนี่ยมาถึงตรงนี้นะครับผมถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเวลามันจะหมดลงนั่นเองเนี่ยผมทำให้ด้านของ quest เนี่ยอาจจะ cancel หรือได้เงินแบบว่าไม่เต็มที่นั่นเองเนี่ยผมแนะนำให้รีบรับคนรีบเคลียร์คนให้ทันก่อนเวลาจะหมดแล้วกันนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นรูปสีดำนี้คือการอนุมัติแล้วก็เป็นการปฏิเสธนั่นเองนะครับผมคือจะรับคนกดสีเขียวหรือการจะปฏิเสธคนก็คือกดสีแดงนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนกระดิ่งนี้เป็นการเรียกคนมานั่นเองนะครับ เรียกคนมา ถ้าเราทำ quest ผ่านหรือรับคนถูกเนี่ยข้างบนจะเขียนเป็นสีกลมๆช่วงกลมข้างบนเนาะเป็นรูปเขียวๆนี่เองครับผมจะลองทำให้ดูโอเคอันดับแรกเนี่ยผมกดที่ด้านของพาสปอร์ตนานนะครับผมสังเกตตรงที่วันที่นี่ครับผมแล้วก็ปี 1606 ตรงนะครับผมหน้าของเดือนเป็น SPR ตรงนะครับผมแล้วก็หน้าของอันนี้วัน14 day นะครับผมตอนนี้เป็นวันที่ 15 แปลว่าเธอเนี่ยขาดนั่นเองนะครับผมเพราะวันเนี่ยต้องทำให้แบบมันตรงกับวันที่ 15 หรือมากกว่าวันที่ 15 นะครับผมห้ามน้อยกว่านั้น อันนี้คือมันน้อย 14นั่นเองเนี่ยผมแปลว่าใบเนี่ยมันขาดหรือหมดอายุแล้ว แปลว่าไม่ผ่านนั่นเองนะครับผมกด Deny เลยนี่ครับผมเรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือไม่ผ่าน จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกดตัวละครนางได้นะครับผมเราสามารถที่จะพูดคุยก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็สะกดจิตก็ได้ หรือไม่ก็จับนางเข้าคุกก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปเล่นสนุกกับนางในคุกต่อก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมหรือเรื่องของเสื้อผ้าก็ได้นะครับผมเราสามารถที่จะถอดเสื้อผ้านางได้เพื่อเป็นการขอดูว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่าอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ผมขออนุญาตไม่กดแล้วกันเนาะนี่ครับผมแล้วก็นี้รูปมือเราสามารถที่จะ คำหน้าของหน้าส่วนหน้าได้แล้วก็ส่วนล่างของนางได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยกดเครื่องหมายปริศนาตรงนี้ได้เพื่อเป็นการดูเนาะว่าแบบกดตัวไหนได้บ้างนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนต่อมานะของกุญแจนี้เนี่ยผมเป็นการที่เราสามารถที่จะทำอะไรกับนางก็ได้เป็นการทำเรื่องอย่างว่านั่นเองผมจะเป็นท่าด็อกก็ได้หรือเป็นการคาวหรือเป็นท่านู่นนี่นั่นสามารถทำได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนต่อมานี้เป็นเรื่องของการกลับหลังนั่นเองนะครับผมทุกครั้งที่เราอยากจะยึดของเนี่ยให้กดตรงนี้นั่นเองนะครับผมปุ๊บเนี่ย นางก็จะหันหลังแล้วก็จะมีมีดหรือมีของผิดกฎหมายอยู่บ้านด้านข้างหลังเนี่ยผมสามารถที่จะกดได้เนาะซึ่งก็ได้สุ่มอีกทีนึงว่าเราจะได้แบบว่าเป็นอัญมณีสีทองหรือไม่ก็ได้เป็นไม้หรือไม่ก็ได้เป็นของอะไรต่างๆมากมายเนาะก็ขึ้นอยู่แต่ละดวงเนาะมันจะได้หรือไม่ได้หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เลยเนาะมันขึ้นอยู่ดวงนั่นเองนะครับผมว่าเราจะสุ่มได้อะไรเนาะนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนี่ฮะโอเคซึ่งถ้าเรายึดของมาได้แล้วเนี่ยเราก็ติ๊กนี้เนาะซึ่งการที่เราจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยสังเกตแค่ด้านของวันแค่นั้นก็พอนั่นเองนะครับผมถ้ามีของผิดกฎหมายเราก็ไม่ต้องกดปฏิเสธนะเพราะของผิดกฎหมายสามารถที่จะยึดได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ให้สังเกตแค่วันเนาะถ้าวันแบบมันตรงแต่มีของผิดกฎหมายเราก็แค่ยึดมาแล้วก็ให้นางผ่านไปได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคจากนั้นเราก็ทำการเลือกพาสปอร์ตเนี่ยยื่นให้นางนั่นเองนะครับผมกดคลิกเข้าไป แค่นี้เลยนั่นเองนะครับผมเห็นปะข้างบนจะเขียนเป็นวงกลมสีเขียวนะว่าเราเนี่ยทำถูกต้องนั่นเองนะครับผมถ้ามันเป็นรูปกากบาทเนี่ยคือเราทำผิดนั่นเองนะครับผมอาจจะตรวจสอบผิดหรือว่ามีอะไรผิดพลาดนั่นเองนะครับผมซึ่งคนนั้นน่ะควรจะผ่านหรืออาจจะควรจะผิดอะไรอย่างนี้นะผมเป็น choice ที่เราบอกว่าเราเลือกผิดนั่นเองนะครับผม โอเคที่เหลือเราก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม โอเคคนต่อมาไหนดูซิซึ่งผมไม่แน่ใจด้านของข้างนี้นะครับผมซ้ายบนเนาะจะมีหลอดสีขาวที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับผมอันนี้คือเป็นเกจความอดทนของนางนั่นเองนะครับผมถ้ามาถึง 100% ปุ๊บเนี่ยแล้วเราทำไม่ผ่านหรือไม่ยอมให้นางผ่านไปสักทีเนี่ยนางก็จะแบบว่าโอ๊ยฉันไม่รอแล้วคุณทำนานเกินไปนะอะไรเงี้ยเนี่ยผมฉันไม่ต้องทำต่ออะไรเงี้ยเนี่ยผมทำให้นางเนี่ยอาจจะต้องแบบมันทำให้แบบตัวละครนาง fail นั่นเองเนี่ยผมแล้วคนอื่นก็จะเข้ามาต่อแทนนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแนะนำให้อย่าให้ค่าเนี่ยมันถึง100เนี่ยผมต้องรีบทำรีบเคลียร์ให้เสร็จนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาด้านซ้ายนี่คือลายหลอดสีแดงอันนี้นะครับผมเป็นหลอดสีชมพูคือเป็นหลอดค่าความรักกับนางนั่นเองนะครับผมถ้าเราสามารถที่จะพูดคุยหรือทำให้นางเคลิ้มได้เนี่ยครับผม เราก็สามารถที่จะแบบว่าทำเรื่องอย่างว่ากับนางตรงนี้ได้เลยหรือไม่ก็พอนางเข้าไปในเมืองเนี่ยเราก็สามารถที่จะปฏิความสัมพันธ์อะไรกับนางเพิ่มเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคที่เหลือก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนั่นเองนะครับผมตรวจเช็คดีๆวันในวันที่19เนี่ยผมก็คือ วันนี้วันที่15แปลว่าเธอผ่านได้เนี่ยผมอายุความคือแบบนานมากกว่าจะหมดอายุคือวันที่19เลยก็ชิวๆไปนะน้อง เอ้าทำไมผิดล่ะ What เอ๊ะ ผมลืมยึดของเหรอน่าจะลืมยึดของเนี่ยผมไม่ก็ดูวันผิด <laughs> อันนี้เวลาหมดแล้วเนี่ยผมทำคนไม่ทันเนี่ยผมช้าไปนิดนึงนี่ครับเป็นวันนี้สำหรับตัวเกมนั่นเองนะครับผมโอเคสุดต่อมาเนี่ยผมใครอยากรู้เนาะว่าหน้าของฉากลับหลับเนี่ยทำยังไงเนี่ยผมให้กดไปที่หน้าของ map เนาะแล้วเราก็สามารถที่ไปหน้าของร้านค้าได้อันนี้สามารถซื้อของได้นะผมซื้อของร้านค้าเนี่ยจะสุ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมกดของแล้วกดซื้อตรงกลางได้เลยถ้าจะขายก็คือกดที่ของอันนี้แล้วก็ขายได้นั่นเองนะครับผมในกดตรงนี้แล้วก็เอาของมาที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นคำว่า sell เนาะกดขายปุ๊บเนี่ยก็ได้ตังค์นั่นเองนี่ครับผมประมาณนั้นแนะนำไม่ให้ขายดีกว่าเนาะเผื่อเป็น quest บาง quest มันต้องการของพวกนี้มันจะหายากแนะนำให้เสกดีกว่านั่นเองนี่ครับผมโอเคต่อมานะผมนอกจากร้านค้าเสร็จนี้ก็เป็นบาร์เนี่ยผมบาร์ตรงนี้แหละสิ่งสำคัญอ๋อไม่ใช่บาร์นี้แบงค์นี่หว่าอันนี้สามารถที่จะฝากเงินได้นั่นเองนะครับผมก็ลองอ่านดูเนาะกด100ฝากได้นะผมนี่หรือจะถอนก็ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคต่อมาเนี่ยผมก็เป็นเรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของคุก เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็นเรื่องของโซนเมืองเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงนั่นเองครับผมแต่อันนี้คือเรื่องของคุกขังเราสามารถที่เข้าไปเยี่ยมคนไข้ได้หรือว่าคนที่อยู่ในคุกได้แล้วก็มีอะไรกับพวกนางได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับผมเช่นผมคือภาพตรงนี้เลยนั่นเองครับผมคือเป็นภาพที่เราสามารถที่จะจับผู้คนเนี่ยเข้ามานี้ได้นั่นเองครับผมแล้วก็อาจจะแกล้งนิดนึงหรือว่าอยากจะให้ลดหย่อนโทษเนี่ยก็มามีอะไรกับฉันได้อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมเป็นการพูดคุยกับนักโทษได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคต่อมาเรื่องของบาร์นั่นเองนะครับผมบาร์ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะทำอะไรกับนางก็ได้จะมี2 choice เนาะคือเป็นการแรกเนี่ยเป็นการพูดคุยกับนางนี่ครับผมลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะ ผมสามารถที่จะพูดคุยได้เนี่ยผมพูดคุยทำความรู้จักแล้วไม่ก็ gift ของได้นั่นเองนะครับผมเพิ่มความสัมพันธ์กับนางไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปนอนกับนางได้หรือมีร่วมรักกับนางได้ในด้านของอนาคตนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนี่ครับผมซึ่งสาวแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างออกไปด้วยนั่นเองครับผมสามารถสังเกตตรงที่ด้านของไดอารี่ตรงนี้ได้เลยนะว่าแต่สาวแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรบ้างมีค่าความสัมพันธ์เท่าไหร่แล้วนั่นเองครับผมตอนนี้ที่ผมมีมากสุดก็จะเป็นด้านของมอร์กาน่านั่นเองครับผม 31% เลยนั่นเองครับผมถ้าครบ 100% เนี่ยเราอาจจะขอเธอมีอะไรด้วยก็ได้หรือตอนที่เธอเนี่ยกำลังจะเข้าเมืองตอนคัดคนเนาะเราก็สามารถที่จะมีอะไรกับเธอตรงนั้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเคต่อมาด้านของการ love ลับนั่นเองนะครับผมอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกอย่างหนึ่งเนาะด้านของออฟฟิศของเรานั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะให้สาววันใหม่เนี่ยเข้ามาในด้านของด่านของเรานั่นเองนะครับผมแนะนำให้อัปเดตของแบบว่าด้านของออฟฟิศตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านของด่านของเรานั่นเองนะครับผมด้านของด่านนะถ้าเป็นเลเวล2เลเวล3เลเวล4เนี่ยผมจะทำให้ด้านของแบบสาวๆแต่ละคนเนี่ยเข้ามามากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นตอนแรกเนี่ยถ้าเราเป็นเลเวล1เนาะจะมีแต่หน้าแบบว่าด้านของมนุษย์เข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่มีคนแปลกใหม่เลยหน้าตาของแต่ละคนเนี่ยก็จะเดิมๆตลอดนั่นเองนะครับผมแต่ผมเล่นมา10กว่าวันนั่นเองนะครับผมแต่พอเราอัปเดตด้านของแบบว่าด้านของการแบบว่าอัปเกรดด้านของด่านตรงเนี้ยทำให้ด้านของมือ ตัวละครอื่นเนี่ยเพิ่มเข้ามานั่นเองเนี่ยผมอย่างเช่นพวกเอลฟ์หรือไม่ก็พวก dark elf อะไรนั่นเองผมต่างๆเนี่ยเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะครับผมแนะนำถ้าใครอยากจะได้สาวใหม่ๆเนี่ยก็ให้อัปเกรดด้านของด่านตรงเนี้ยเรื่อยๆนั่นเองนะครับโอเคเรามาต่อด้านของบาร์แล้วกันนั่นเองนะครับผมให้กดที่ทุกคนกดตรงไหนก็ได้เนาะจะเป็นคนไหนก็ได้นั่นเองเนี่ยผมแนะนำให้กดตรงที่แบบมีค่าหัวใจเยอะแล้วกันนั่นเองนะครับผมพอเราทำอะไรกับนางด้วยเนี่ยนางจะได้แบบว่าไม่ตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับผมโอเควิธีการเลิบหลับนะผมให้กดที่อันนี้นั่นเองนะครับผมด้านขวานี้เลยนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยตัวเกมมันจะเข้ามาสู่หน้าฉากนี้นั่นเองนะครับผมเป็นฉากที่เราสามารถที่จะเลิฟหลับนางได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สามารถที่จะกดมือเนี่ยแล้วก็ลากผ้าห่มลงได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับผมขออนุญาตไม่ลากลงมากกว่านี้แล้วกันเนาะเพราะข้างล่างจะเป็นกกนนั่นเองนะครับผมซึ่งให้ดูไม่ได้นั่นเองครับผมซึ่งเราต้องพยายามที่จะใช้มือของเราในการที่จะลูบคลำส่วนต่างๆของร่างกายให้ค่าหัวใจข้างบนเนี่ยมันเพิ่มมาเยอะนั่นเองนะครับผมที่ค่าหัวใจเนี่ยมันเพิ่มมาสัก20แล้วสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ด้านซ้ายตรงนี้ได้นั่นเองครับผมซึ่งมันก็จะมีด้านของมือ2อันเนาะอันแรกคือมือแบบว่าอารมณ์แบบว่าค่อยๆช้าๆส่วนอันลมกดนี่คือเป็นการลุกล้ำแบบว่าเร็วๆดุดันเร้าใจอะไรอย่างนี้นั่นเองครับผมส่วน10อันนี้คือเป็นการใช้ลิ้นส่วน60อันนี้คือเป็นหัวใจก็คือใช้ดาบ Excalibur ของเราในการทำอะไรกับนางนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นถ้าเราจะให้ผ้าห่มมันขึ้นมาก็กดเจ้าของเตียงข้างขวาบนได้เลยนั่นเองนะครับเห็นไหมจะเป็นการกุมผ้าห่มขึ้นมานั่นเองครับผมประมาณนั้นซึ่งถ้าเรากดหัวใจตรงนี้เนี่ยผมเราก็สามารถที่จะทำเรื่องอย่างว่ากับนางได้ด้านขวาจะเป็นเรื่องของคำสั่งที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะทำเร็วทำช้าหรือจะปล่อยตอนไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องของตัวละครสาวคนนี้เราก็สามารถที่จะยกขาเธอขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็ลองเล่นดูเองแล้วกันเนาะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าหน้าของคอมพิวเตอร์มันบั๊กหรือเปล่าหรือว่าต้องกด full screen กันแน่นั่นเองนะผมเพราะตอนที่เราถอดด้านของกกนของนางเนี่ยมันกลายว่ามันถอดไม่ได้เหมือนมันสุดขอบจอนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจมือถือจะบั๊กเหมือนผมหรือเปล่าเนาะนั่นเองนะครับผมก็เอาไว้ของฉากนี้ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะของฉากแบบว่า เตียงนอนตรงนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมใครรู้ว่าตรงนี้เป็นยังไงก็ลองเล่นดูเอาแล้วกันนั่นเองนะครับผมซึ่งสาวแต่ละคนที่เข้ามาในเมืองก็จะแตกต่างออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราพาใครเข้ามาบ้างหรือว่าเราให้ใครเข้ามาในเมืองบ้างนั่นเองนะครับผมหรือใครบางคนเนี่ยอาจจะสาวที่ตรงสเปคเนี่ยก็สามารถที่จะกดให้นางเนี่ยเข้ามาในเมืองก็ได้นั่นเองผมไม่ต้องสนแบบว่าเอ้ยมันผิดกฎหมายนางเป็นคนแบบว่าเรื่องของอะไรพาสปอร์ตเนี่ยหมดอายุแล้วถ้าต่อให้ fail มันก็ช่างหัวมันครับผมเป็นสาวที่เราชอบแล้วก็เอาเข้ามาในเมืองเลยเพื่อเราจะได้มาลักหลับตรงนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมใครอยากรู้เรื่องราวภายในเกมจะเป็นยังไงต่อหรือว่าในเกมเนี่ยใช่ว่ามีอะไรบ้างหรือมีอะไรลึกๆเบื้องหลังมากกว่านี้อีกเนี่ยก็ลองเล่นดูเอาเองแล้วกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้ค่อนจะเล่นยากนิดนึงเนาะเพราะระบบตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมและระบบมันก็จะซับซ้อนบางทีก็บั๊กบ้างบางทีก็แบบว่าฉากบั๊กอย่างนี้บ้างนั่นเองนะครับผมเช่นเรื่องของแบบว่าการใช้เรื่องของสะกดจิตเนาะผมใช้ของสะกดจิตปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ก็แบบว่ามันค้างบ้างกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยผมต้องทำการปิดเกมเข้าใหม่นี่เองครับในตัวเกมน่าจะมีอะไรบั๊กเยอะมากเลยเนาะนั่นเองผมต้องรอตัวเกมอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อเป็นการแก้บั๊กหรืออะไรเพิ่มเติมเข้ามาในเกมแล้วกันนั่นเองนะครับผมถ้าใครสนใจเล่นตัวเกมนี้เนาะโหลดที่ Twitter ไม่ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 618นั่นเองนะครับผมและทั้งบน PC และก็บน Android เนาะทุกเกมเป็นไฟล์ APK โหลดติดตั้งได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคหากใครชอบดูเกมนี้ไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอหน้าต่อไปเนี่ยเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับวิดีโอเกมนี้กันนะครับผมไปนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป